ลัคนาราศีกุม นะครับ ดวงกลางปี 2566 มิถุนายนถึงกันยายน ชาวลัคนาราศีกุมจะเป็นอย่างไร นะครับ ต้องบอกกับชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านมีใครกุมบ้างครับกุมเนี่ยกุม
หนูค่ะ
ไหมครับเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะครับกุมนะหลายคนกุมลัคนาราศีกุมนะครับโอเค
กุมเยอะเลย
ชาวลัคนาราศีกุมดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน เขาเรียกภาษาโหราศาสตร์เขาเรียกกระดุมพระ และเป็นดาวเจ้าเรือนลาภในภาษาโหราศาสตร์เขาเรียกลาภะ ไปอยู่ในตำแหน่งราชาโชคแล้วก็ไปอยู่กับดาวราหูที่เป็นดาวเจ้าเรือนลัคนาราศีกุมแล้วไปได้ตำแหน่งเทวีโชค ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีกุมนั้นเป็นช่วงจังหวะชะตาชีวิตที่ดีมากของคุณ คุณมีโอกาสจะได้รับความสำเร็จ ในเรื่องของการเงิน ดาวการเงินดาวลาภอยู่กับตัวคุณและเป็นราชาโชคกับเทวีโชคอยู่ด้วยกัน จะมีโชคดีมีความสำเร็จในเรื่องของการเงิน และดาวราหูก็ไปโยกกับดาวเสาร์ที่ทับลัคนาราศีกุมอยู่คุณรู้หรือเปล่าครับว่าราหูกับเสาร์นั้นมันเป็นคู่มิตรใหญ่กัน ฉะนั้นจะมีโอกาสมีลู่ทางแห่งความก้าวหน้านานับประการที่จะเข้ามาสู่ชาวลัคนาราศีกุม และความก้าวหน้าโอกาสหรือว่าลู่ทางตรงนี้ก็นำมาซึ่งผลตอบแทนที่ดีในเรื่องของการเงิน พูดง่ายๆคือการเงินการทองของคุณนั้นจะโฟลว์มากทีเดียวหรือมีโอกาสมีรายได้ใหม่ๆในช่องทางใหม่ๆเกิดขึ้น และก็เป็นชาวลัคนาราศีกุมอีกเช่นเดียวกันนะครับซึ่งในช่วงประมาณสิงหาจากกลางๆสิงหาไปแล้วจนเข้ากันยายน ดาว3ดวงก็คือ6 4เอียวนะครับ11ไฮโล <laughs> นะครับไปอยู่ด้วยกันในเรือนปัตตนิเรือนคู่ครอง ดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี อยู่กับดาวพุธที่เป็นมหาจักรและราชาโชคแล้วก็อยู่กับดาวศุกร์ซึ่งศุกร์กับพุธนั้นเป็นคู่ธาตุน้ำและศุกร์กับอาทิตย์นั้นก็เป็นคู่สมพล เล็งไปยังลัคนาราศีกุมซินแสหมิงขอพยากรณ์ว่าช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่การงานมีความสำเร็จมากรุ่งเรืองมาก นะครับแล้วก็ดาวอาทิตย์ไปอยู่ในเรือนเกษตราธิบดีในเรือนคู่ครองก็หมายความว่าความสำเร็จในส่วนหนึ่งนั้นจะมาจากคนรักคู่ครอง นะครับจริงๆดาวคนรักคู่ครองเนี่ยมันขยับดีตั้งแต่ช่วงมิถุนาช่วงเมษายนแล้วช่วงมิถุนายนแล้วล่ะ มันไปเป็นราชาโชคอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็มาเป็นมหาจักรที่กรกฎอีกช่วงหนึ่ง ฉะนั้นง่ายๆเลยจากมิถุนาแม่งไปจนถึงกันยายนน่ะคู่ครองเนี่ยจะนำโชคมาให้ ชาวลัคนาราศีกุมคู่ครองจะนำโชคมาให้ นะครับทำอะไรก็ตามให้ยึดโยงเอาคู่ครองเป็นหลักเป็นเกณฑ์เป็นเมน เพราะว่าดาวมันไล่มาเรื่อยๆอาทิตย์ที่ไปอยู่มิถุนได้ราชาโชคพออาทิตย์ย้ายมาอยู่กรกฎได้มหาจักรอาทิตย์มาอยู่สิงห์ได้เกษตราธิบดี และทำไมถึงพูดถึงดาวอาทิตย์ล่ะเพราะดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองของชาวลัคนาราศีกุม ฉะนั้นคู่จะนำพาซึ่งความสำเร็จมาให้รายได้พิเศษโอกาสที่ดีอะไรที่ดีๆต่างๆจะเข้ามาจากคู่ครองหรือเพศตรงข้ามทั้งสิ้น อย่ากันนั้นเลยนะครับดาวเสาร์ที่ทับลัคนาราศีกุมอยู่นั้นก็เป็นเกษตราธิบดีคือลัคนาราศีกุมเนี่ยมันครองอยู่2ดาวที่เป็นเกษตราธิบดีคือดาวราหูและดาวเสาร์ ดาวเสาร์โคจรตรงนี้นั้นได้องค์เกณฑ์นราเกณฑ์ด้วยเป็นจังหวะที่ชะตาชีวิต ก้าวย่างแห่งความมั่นคงก้าวย่างที่มั่นคงได้มีโอกาสศึกษาศาสตร์ใหม่ๆและสิ่งเหล่านั้นนำมาทำเป็นเงินเป็นทองได้อย่างดี นะครับฉะนั้นโอกาสทองโอกาสที่ดีในเรื่องของการงานการเงินมาแล้วนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักคู่ครองนั้นผมคงจะแยกย่อยออกเป็น 2-3 ประการดังนี้ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับชาวลัคนาราศีกุมคู่จะนำพาสิ่งที่ดีนำพาความเจริญรุ่งเรืองมาให้เมื่อกี้ผมบอกไปแล้วแต่ก็พยายามนะครับระมัดระวังอย่าให้มีปากเสียงมีข้อขัดใจเกิดขึ้น เหตุผลเพราะมันขัดลาภมันขัดดวง นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวกำลังดีดาวกำลังเป็นราชาโชคเป็นเทวีโชคนะฮะมันเป็นภาคหนึ่งของชาวลัคนาราศีกุม พยายามยึดโยงเอาเรื่องของการ make money เป็นหลักแล้วจะดีดีทั้งความรักดีทั้งเงิน นะครับประการที่2คือสำหรับชาวลัคนาราศีกุมที่ยังโสดเป็นไปได้ว่าจะมีคนมาชอบพอมาถูกใจกันนะครับ ลองดูให้ดีแล้วกันเป็นความถูกใจที่อยู่บนพื้นฐานของความรู้สึกอยากจะ เข้ามารู้จักมาเจอแต่ก็มีผลประโยชน์แฝงด้วย ฉะนั้นคุณดูแล้วกันครับว่าสิ่งเหล่านี้คุณโอเคหรือไม่สุดท้ายนี้ชาวลัคนาราศีกุมใครที่มีปัญหากับคนรักคู่ครองมาก่อนหน้านี้ปัญหาจะคลี่คลายไปได้ด้วยตัวของมันเองแล้วก็จะไปในทิศทางที่ดีในอนาคต ผมว่าชาวลัคนาราศีกุมปีนี้ถ้าจะรวยถ้าจะเฮงถ้าจะปังความสำเร็จต่างๆทั้งเรื่องเงินเรื่องงานน่าจะมาจากคู่ครองของคุณนั่นแหละขอให้โชคดีครับ
ช่องทางในการติดต่อขอใช้บริการศาสตร์ต่างๆจากซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง LINE Official ID @masterming6666 อย่าลืมนะครับมีแอดด้วยนะครับขอให้สุขเฮงรวยทุกท่านสวัสดีครับ